โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ผมธนพงศ์รัตนพรพรหมนะครับ วันนี้เข้ามากันทั้งหมดตอนนี้ประมาณ แปดเก้า ท่านเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้นะครับตะกี้ผมได้ทักทายไปหลายท่านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆคุยกันไปเนาะ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นเลยเพื่อไม่เสียเวลาตอนนี้เก้าโมงสิบเก้านาทีเออเลขสวยนะบังเอิญ โอเคครับ แชร์หน้าจอเลยนะครับ <coughs> อ่าคืออย่างนี้นะครับ วันนี้ผมตั้งใจที่จะให้อ่าแต่ละท่านที่เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันวันนี้สามารถที่จะไปสร้างคอร์สสร้างหลักสูตรของตัวเองได้เลยนะครับ ก็โดยการมีเครื่องมือที่ใช้นะครับ ผมส่งไปในไลน์กลุ่มแล้วเนาะเครื่องมือที่ใช้ในการเรียนรู้ทั้งหมดก็จะมี ChatGPT มี Gemini มี Google Studio และอ่า Notebook แอล เอ็ม อันนี้สำคัญเนาะ สี่ สี่ เอ ไอ นั้นน่ะเป็นตัวเครื่องมือที่จะให้เราเอามาใช้ในการทำคอร์ส เป็นเครื่องมือเบื้องต้นนะครับ ที่เราจะสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นเป็นของฟรีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้จุดจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องใช้ตัวไอ้ Gmail อ่า Gmail สมัครเนาะอ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปต่อผมผมสอบถามนิดนึงนะ แต่ละท่านได้ได้สมัครหรือได้ได้ใช้อ่าแอปพวกนี้แล้วหรือยังครับ หรือยังหรือถ้ายังไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่เป็นหรือทำไม่ได้แจ้งมานะ ผมจะผมจะเข้าไปช่วยให้นะครับ อ่ะไม่ไม่ต้องเขินกันนะ เพราะว่าเป็นเรื่องปกติเนาะคือหนึ่งไม่รู้เนี่ยสองมันก็จะไม่รู้สามก็จะไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอาเอาฐานฐานแรกก่อนนะครับ สมัคร Gmail แล้วก็มีแอปอยู่สี่ตัวที่จะใช้ก็คือ จี พี ที Gemini แล้วก็ แอล เอ็ม Notebook แอล เอ็ม และ Google Studio นะครับอ่าอยู่เข้าใจว่าทุกท่านที่อยู่ในนี้ได้อยู่ในกลุ่มแล้วเนาะหมายถึงว่าอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มอยู่แล้วนะใช่ไหมครับ อยู่อยู่ไหมหมายว่าได้ได้อยู่ในกลุ่มแล้วนะ ถ้าใครยังไม่อยู่ในกลุ่มแจ้งมานะครับ ผมจะเชิญเข้ากลุ่มเพื่อจะได้เรียนรู้สอบถามกันต่อเนื่องได้นะครับ คือคือคอร์สนี้เราจะให้ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้จริง ๆ นะครับ เดี๋ยวสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ผมจะส่งลิงก์เข้าไลน์กลุ่มให้อีกทีหนึ่งหมายถึงไอ้ตัวตัวเครื่องมือที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับอ่าตัวเครื่องมือที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือมันใช้ฟรีก็คือกดตรงลิงก์นี่แหละนะครับ ที่ผมให้ไปเนี่ยนะครับ กดตรงลิงก์เนี่ยเข้าไปสมัครได้เลยนะครับโอเค ผมส่งให้ทีสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้คือคือชุดเครื่องมือที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมผมอ่าให้ดู title นี้นิดนึงนะ คือ คือผมผมทำลองทำคอร์สไว้ให้ดูนะครับ ให้เห็นภาพว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเอาผมเอาไฮไลท์ของเรื่องมา มามาให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ เอาเขาเรียกว่าเอาเอาตอนจบมาให้ดูแล้วกัน P P O S T เอาภาพตอนจบมาให้ดูแล้วกันนะครับ คือผมผมผมลอง ผมสอนอ่าผมก็ผมสอนอยู่หลายเรื่องนะสอนลายมือ สอนลายนิ้ว ทำข้อโน่นข้อนี้เยอะมากนะครับ ทีนี้ ผมผมจะเอาตัวที่ผมลองทำไอ้คอร์สที่ผมกำลังเตรียมขึ้นหรือว่า อ่า ผมแนะนำนี่เนาะอ่า ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ตรงนี้นะครับ ตรงด้านซ้ายเนี่ยเขาจะบอกว่าสี่ช่วงวัยค้นพบพรสวรรค์ได้จากลายนิ้วมือ ทีนี้มันใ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 นเนี้ยมันจะมีคลิปย่อยอยู่เห็นไหมครับว่า สามขั้นตอนสแกนพรสวรรค์ได้ทุกช่วงวัย คนสี่วัย ที่สแกนลายนิ้วมือ หมายถึงอันนี้คือภาพรวม ทีนี้เขาจะแยกเป็นเด็ก ปฐมวัย อ่า นะครับ แล้วก็เด็ก นักเรียน แล้วคนทำงานแล้วก็องค์กรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยคือคือเราสามารถจัดมาวางไว้อย่างเงี้ย ทีนี้คนเข้ามาเรียนก็สามารถเปิดเปิดเรียนได้เลย กดเข้าไป และที่สำคัญก็คือ สมมุติว่าเราเป็นผู้เรียนเนี่ยมากดเรียน เรียนเสร็จปุ๊บเนี่ย ระบบเขาจะแจ้งว่าโอเค ระบบเขาจะแจ้งว่าอ่า คุณได้เรียนไปแล้ว นะครับ หรือบางทีเรา เรียนไม่ได้ครึ่ง ครึ่งทางกับคลิปนี้ เราไปทำธุระเรา อ่าเราออกจากระบบไปนะครับพอเรากลับมาเข้ามาใหม่ปุ๊บเนี่ย ระบบก็จะแจ้งว่าคุณได้เรียนมาถึงตรงนี้ละคือเหมือนว่าเขาจะเหมือนคลิปเขาจะมาเริ่มต้นตรงที่เราอ่าออกไปครั้งสุดท้ายอะนะครับ อย่างเงี้ย อันนี้มันมันดีอย่างนี้นะครับ อันนี้ใช้ได้ฟรีๆเลยนะจาก YouTube เดี๋ยววันนี้จะจะทำให้ดู เดี๋ยวผมจะส่งไอ้ลิงก์ที่ผม อ่าให้เนี่ยเนาะ ที่ผมโชว์เนี่ย ให้ดูอ่ามาว่าส่งไปให้ทางทางไลน์เนาะไลน์กลุ่มเนาะ จะจะได้เปิดจะได้เปิดดูได้นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผม ผมส่งให้เนาะ ตึ๊ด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 คลิป อ่า อันนี้มันเป็น มันและและในในเรื่องเดียวกันอ่ะเราเราเราทำได้สามเรื่องนะทำเป็น playlist ทำเป็น podcast ทำเป็นหลักสูตรนะครับ หมายว่าสมมติเรามีคลิปอยู่สิบคลิป เราส่งเข้าไปในระบบ YouTube ปุ๊บเนี่ย แล้วเราจัดเป็นหนึ่ง playlist สองเป็นอ่าหลักสูตรสามเป็น podcast ถามว่า playlist หลักสูตร podcast เนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เรียนรู้เนาะเราเราจะได้เห็นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งไอ้ตัวตัว ตัวนี้ให้ให้ที่ผมพูดถึงไอ้ Pro Teacher ไม่ใช่นะโอเค เนี่ยไอ้เป็น Podcast สี่ช่วงวัย เป็นหลักสูตรอ่าเป็นหลักสูตรเนาะโอเค โอเคผมจะส่งไปในไปในแชทนี้เนาะผมจะส่งไปในแชทนี้เลยครับส่งให้ในแชทนี้เลยอ่าแล้วผมจะส่งเข้าให้ในไลน์กลุ่มให้ด้วยเนาะในไลน์กลุ่มนะครับ ในแชทกับไลน์กลุ่มโอเคจะช้านิดนึงเนาะพอดีเปิดหลายอันแล้วจะงงนิดหน่อยแชทมาที่ YouTube โอเคโอเค อันนี้คือที่ผมจัดจัด list ของอ่าให้เป็นหลักสูตรนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือเป็นหลักสูตรนะครับ ทีนี้ในลิงก์เดียวกันเนี่ยมันเป็น Podcast มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ด้วยนะครับ จะได้เปรียบเทียบเนาะจะได้เปรียบเทียบว่า Podcast กับอ่า playlist Podcast มันทำได้สามสามแบบเนาะอันนี้เป็น Podcast นะครับ Podcast หนึ่งสองสามสี่อ่า YouTube ก็ไปดูได้นะครับ แล้วก็เป็น playlist นะครับ อ่าเนี่ยเอาของจริงไปดูได้เลยนะครับว่า เป็นหลักสูตรเป็นยังไง เป็น Podcast เป็นยังไง เป็น playlist เป็นยังไง เรื่องเดียวกันเนาะ คือคือเรามีคลิปอยู่ สมมติว่าเราทำเรื่องนี้มีทั้งหมดอ่าสิบคลิปนะ สมมติเนาะ ในในหลักสูตรหนึ่งในเรื่องหนึ่งหนึ่งสมมติว่ามีสิบคลิป เราสามารถทำสิบคลิปเนี่ยหนึ่งเป็น playlist สองเป็น Podcast สามเป็นหลักสูตรอ่านะครับทำทำได้ทั้ง การว่าเราเรามีเรื่องเดียวเราแบ่งเป็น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 สามเรื่องได้เลย เป็นสามเป็นสามอย่างนะครับ โอเคอ่ะผมส่งไปไว้ในในกลุ่มแล้วเนาะในกลุ่มไอ้ YouTube Course ของเรานะครับ มา อันเนี้ยเราเราจะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเบื้องต้นก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าจะจะว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงใช่ไหมตะกี้เราเปิดอ่าเดี๋ยวเอาใหม่นะช้าๆเนาะจะได้จะได้ไม่งงตะกี้ผมกดไอ้ตัว เอ่อหนึ่งสองสามมันมันไปโชว์ที่ไหนโอเค อ่ะนี่นะ อันนี้คือ อันนี้คือตัว Podcast เนาะอันนี้คือตัว Podcast นะครับ โอเค มันจะหน้าตาเป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้ไปดูเป็นที่มันเป็นที่มันเป็นเอ่อ playlist มันจะเป็นยังไงถ้าเป็น playlist มันจะเป็นยังไง playlist กับ podcast เนี่ยดูจะไม่ต่างกันนะครับ ดูจะใกล้เคียงกัน ทีนี้ว่าให้เราสังเกตเนาะ อันนี้คือ playlist เนื้อหาเดียวกันหมดนะสี่คลิปนะครับห้าคลิปตรงเนี้ยห้าห้าห้าหกคลิปเนี่ย ทีนี้ตัวโลตัวหน้าตาไอตัวตัวตัว guideline ตัวนำเนี่ย มันจะต่างกันตรงไอตัวตัวรูปภาพ ตัวรูปภาพ ซึ่งตัวนี้เราจะจัดเรียงใหม่ได้เหมือนกันนะครับ อ่าเรากลับมาดูที่คอร์สนะ ตัวคอร์สเนี่ย อ่าตัวคอร์สเนี่ยนะตึ๊ดตึ๊ดเอาใหม่ อ่ะเนี่ยตัวตัวคอร์สเนี่ยเห็นไหมครับ ภาพเราจะนำเสนอที่แตกต่างออกไปนะครับ และทีนี้ไอ้ตัวตัวไอ้ตัวเนี้ย ตัวที่เป็นเป็น Podcast เนี่ยเนาะคืออย่างที่บอกเนาะคือดูแล้วเรารู้ว่าเราเคยดู มันจะมีค้างมีระยะเวลาไว้ให้นะครับ ส่วน playlist เนี่ย คือดูแล้วมันมันจะไม่จำระบบมันจะไม่จำให้ว่าเราเคยดูอะไรยังไงนะครับ แล้วก็แล้วก็จะไม่แจ้งเตือนเรานะครับ เนี่ย คือสำหรับคนที่เข้ามาเรียนตรงใน Podcast เนี่ย เราสามารถเปิดเป็นคอร์สสร้างรายได้ได้นะครับ อ่านะครับ อ่ะทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นไอที่มันเป็นหลักสูตรอ่ามาดูตัวที่มันเป็นหลักสูตรนะครับตึ๊ดๆเนี่ยนะ จะได้ไม่งง ไม่ใช่ไม่งง <laughs> ผมจะงง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค อันนี้คือ Podcast อ่านี่ตัวเดี๋ยวนะตึ๊ดหนึ่งสอง Podcast หลักสูตรอ่าอันนี้หลักสูตรนะครับ ตัวหลักสูตร มาดูหลักสูตรนะครับ อ่ะอ่ะเดี๋ยวนะตะกี้สี่ช่วงวัย อันนี้หลักสูตร หลักสูตร เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมปรับเดี๋ยวก่อนนี่หลัก อันนี้คืออ่านี่อันนี้คือ Podcast เนาะไอตัวแรกนี่คือ Podcast อันนี้หลักสูตร อันนี้ก็เป็น playlist ไหม playlist อันนี้หลักสูตร อันนี้ก็หลักสูตร อ่า อันนี้ playlist โอเค playlist กับหลักสูตรเนี่ยหน้าหน้าตาจะเป็นค่ายจะเป็นเรื่องเดียวกันได้ แต่ว่าแต่ว่ามันจะต่างกันตรงตรงเรื่องของเอ่อ ตรงที่เป็นหลักสูตรเนี่ย เขาจะบันทึก ช่วงเวลาที่เราเข้าไปดู เรากลับมาใหม่ก็จะดูต่อได้ แต่ถ้า playlist เนี่ยเขาเขาจะเขาจะไม่ได้ทำตรงนี้ให้นะครับ ส่วน Podcast เนี่ยจะเหมือนจะเหมือนอ่าคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ หลักสูตร แต่ว่า รูปแบบนำเสนอจะต่างกันนะครับ ความน่าสนใจจะต่างกัน ก็คือเขาบังคับให้ทำรูปภาพใหม่เข้ามาใส่นะครับ อันเนี้ย เราเรียนรู้จบตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยววันนี้ถ้าใครมี มีเรื่องที่จะทำอยู่ในใจนะครับ ที่เตรียมไว้แล้วหรืออาจจะแค่คิดไว้เฉยๆก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูสักคนสองคนเนาะในเวลาสามชั่วโมงเนี่ยนะครับ จะทำได้เลยนะอ่าทำให้ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรียนจบแล้วใครจะไปต่อเนี่ย อยากเปิดช่อง YouTube เอง ถ้าถ้ายังไม่มีนะ หรือถ้ามีอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไปจัดการช่อง YouTube ที่เรามี จริงๆ การเปิดช่อง YouTube เนี่ยไม่ได้ยากนะ คือถ้าเรามี Gmail ปุ๊บเนี่ย เราสามารถใช้ตรงนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำกันเนาะ มา อ่า อ่ะผมผมนำให้เนาะว่าเนี่ยคือ หนึ่งความรู้เนี่ยเราสามารถทำเป็น ขึ้นไปใน YouTube นะครับ แล้วทำเป็น Playlist ทำเป็น Podcast ทำเป็นหลักสูตรในชุดเดียวกันนั้นได้นะครับ แล้วคนที่จะมาเรียนสมมติคุณครู ทำไว้ให้นักเรียนดู ประกอบการสอน นักเรียนก็จะกลับมาดูได้ และที่สำคัญนักเรียนเขาก็รู้ด้วยว่าอ่ะอันเนี้ยฉันเคยดูแล้ว อันนี้ฉันดูซ้ำ อันนี้ฉันดูค้างไว้อ่าอย่างเงี้ยนะครับ ทุกทุกอย่างจะมี support ให้อย่างดีนะครับ ทั้งหมดนี้ที่พูดมานี่คือฟรีทั้งหมดนะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ได้ฟรีนะครับ น่าสนใจนะครับ ทีนี้เราเราสามารถเอาเครื่องมือที่ใช้ฟรีเนี่ยไปสร้าง มูลค่าเพิ่ม หนึ่งให้นักเรียนเรียนให้ผู้อื่นเรียนสองเปิดรับรายได้ค่าโฆษณาจาก YouTube สามเราทำเป็นคอร์สเรียนเก็บตังค์ได้ด้วยนะครับนะโอเค อันนั้นจะคือขั้นตอนที่ที่เราจะได้เรียนรู้กันทั้งหมดนะครับ มาเริ่มต้นกันเนาะ อ่ะตอนนี้มีคนเข้ามาเพิ่มเป็นสิบเอ็ดท่านแล้วนะครับ มาเข้าสู่บทเรียนนะอันนั้นผมไกด์ให้เห็นภาพสุดท้ายว่าเนี่ยเป้าหมายของเราคืออยู่ตรงนี้นะ อันถ้าเราอ่าถ้าท่านทุกท่านตั้งใจ สนใจ แล้วก็ทำเครื่องมือที่ผมบอกว่ามี Gmail แล้วก็มี อ่าเครื่องมือสี่ตัวนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้นะครับ มาเริ่มต้นกันเนาะ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้มันแบ่งเป็น คลิปย่อยๆไปนะครับ เวลาไปดูจะได้ไม่ ไม่ยาวไปนะครับ